สวัสดีค่ะ มื้อนี้กะมาตัดหญ้าออกจากไฮ่นาล่ะพี่น้อง ที่มันหกๆ ยาวๆ นั่นไว้ถ้าดำ ดอกหญ้ายาวคักโพด ยายก็เลยมาให้ลูกตัดออกให้ค่ะ ตัดไปตัดมาพันว่าได้มีอีกะปูพะนะพี่น้อง ก็เลยสิเอากะคุลงไปจับอีกะปูพะนะ ยายก็เลยมาเอาเคลียร์หญ้าออกจากข้างคูสานี่ล่ะพี่น้อง ให้ลูกตัดอยู่ไฮ่นา
เดี๋ยวกำลังไปกินข้าว
เออ จ้า ตัดหญ้าออกแล้วก็สิไปหาเก็บปูเด้อค่ะพี่น้อง ปูอยู่ไฮ่นามันขอนพะนะ เห็นเอิ้นกันเอากะคุไปใส่อีกะปู ยายสิลงไปจับปู ลองเบิ่งพี่น้อง ไปจับปูนำกันเด้อค่ะ ไปจับปูกันพี่น้อง ไปจับ
ว่าสิลงไปเก็บบ่คือดอกพี่น้อง ลมโพด ได้ฮอดกบพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเอาใส่ถุงพลาสติกมัดปากไว้ ย้านมันเต้นออก ว่าซั่น มันโตใหญ่ น้ำขอนอีกะปูก็ไปซ่อนอยู่นำใต้เหง้าไม้เหง้าหญ้าเนาะพี่น้อง กบได้ตัวหนึ่งก็เลยเอาไปใส่คุไปใส่ซื่อๆ ดอก หญ้าก็หลายคักหลายแน่ ก็เลยให้ตัดออกจักหน่อย น้ำกำลังสิบกแล้ว อยู่ในขี้ตมก็เทิงปูเทิงกบล่ะค่ะ ไปซ่อนอยู่ ก็ถือคุลงไปใส่อีกะปูซื่อๆ ดอกพี่น้อง บ่เก็บดอก
ตัดไฮ่นาแล้วก็เลยให้มาตัดทางเทิงนำพี่น้อง หม่องแถวยายสิเฮ็ดหนานผัก เลาะแผงน้ำโซลาร์เซลล์นี่ล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าหม่องใกล้ๆ ท่อ ยายก็เลยมาเกี่ยวหญ้าออกค่ะ เอาไส้เกี่ยวเนาะค่ะ เดี๋ยวใบตัดหญ้าสิมาถืกท่อน้ำเนาะค่ะพี่น้อง แถวใต้แผงใต้หยัง มื้อนี้ยายก็สิหานั่งถักที่เทียเกี่ยวอยู่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้เป็นวันหยุดเนาะค่ะ มีโอกาสได้เฮ็ดเวียก เพราะว่าหลานน้อยแม่เขาก็อยู่ ก็เลยใส่ให้ลูกเขยล่ะพี่น้อง ตัดหญ้า มื้อวานใส่ให้ลูกชายพี่น้อง มื้อนี้ใส่ลูกเขยเด้ ยายนี่ก็ได้ จะแม่นใส่ลูกดีเนาะ ยายไพนี่ เขาอย่าว่า ฟ้าวว่ายายเด้อ <laughs> วันหยุดอาทิตย์ละเทื่อหนึ่งดอกจ้าพี่น้อง <laughs> นำใต้แผงโซลาร์เซลล์นี่ก็ยายก็ต้องตัดคือกันพี่น้อง มานั่งใต้เซาฮ่มพร้อมแล้วพี่น้อง ลูกเขยก็มาตัดอยู่ข้างๆ โอ่งข้างหลังยายนี่ล่ะ บอกให้เขามาตัดเลาะแผงนะให้นำแหน่ ยายสิเฮ็ดหนานผักซั่นดอก ค่ะ เกี่ยวออกจากต้นเสาปูนหม่องใต้แผงนี่ล่ะพี่น้อง ใบตัดหญ้าจั่งสิบ่มาฮอดเนาะค่ะ นี่ล่ะจ้า ทางที่ยายปลูกผักปลูกแนวอยู่แนวกินก็เริ่มหญ้าขึ้นมางามพี่น้องเอ้ย ไฮ่นางามแล้วบ่แล้ว แถวเลาะแผงนี่ก็งามแล้ว ยายก็เลยสิให้ลูกตัดให้ เนี่ยเบิ่งดูพี่น้อง จากตอนบ่ได้ตัดนี่ยาวคักเด้อพี่น้อง ไฮ่นาหม่องเลาะๆ คูสานี่ หญ้าดอก บัดนี้ก็สมมุติว่าบ่ตัดนี่ก็สิไถบ่ได้เลยล่ะค่ะ ก็เลยให้ลูกมาตัดออก ตัดออกแล้วก็แปดจ่างป่างพี่น้อง เบิ่งดูบรรยากาศนารอบๆ ข้างกันนี่เพิ่นหว่านหมดแล้วเด้พี่น้อง มีแต่ยายนี่ล่ะสิดำเอา ก็มีน้ำเนาะค่ะ แล้วก็แนวปลูกแนวฝังเฮาก็มีแนวหด มีน้ำหดแล้ว นาน้องสาวเพิ่นก็สิดำคือกันค่ะ ยายก็ตกกล้าเผื่อกันไว้อยู่ตาบักใหญ่พุ้นล่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ลูกหลานอยู่เถียงนาพุ้น มื้อนี้น้องสาวพาหลานน้อยมานานำเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าผัวเพิ่นมาปลูก มาเฮ็ดต่อน้ำ ระบบน้ำอยู่นาเพิ่น เพิ่นสิปลูกต้นไม้กินเนาะค่ะ เบิ่งดูนาเพิ่นพุ้นน่ะ เพิ่นไวๆ อยู่เลาะถนนพุ้นจ้าพี่น้อง กล้าตกไว้ก็กำลังงามพี่น้อง จักว่ากล้างามหรือหญ้างามดอก เหลียวไปก็ได้ <laughs>